เมื่อก่อนทำร้านวัสดุก่อสร้างครับไม่ชอบครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเลยชีวิตไม่มีค่าเลย
แต่พอย้ายมาทำอาหารปั๊บ
รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามาก
alert เลย
<laughs> alert มากและเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเลยครับพี่ตี๋อ้วนครับ
alert เลย ทีนี้เขาบอกว่าร้านเนี่ยคือใช้เนื้ออยู่แค่2ส่วนเอง
เป็นโกเบกับล่องซี่โครงครับ
ใครที่ชอบกินเนื้อโกเบมาร้านนี้ พ่อค้ารูปหล่อทำเองขายเองมีหม้อไฟด้วยชื่อร้านว่า
บะหมี่เนื้อทองครับบายพ่อค้าปูครับผม
หิวแล้วต้องดูครับดูแล้วอาจจะหิวก็ได้กับตี๋อ้วนชวนหิวทางออนไลน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาในคลิปตี๋อ้วนชวนอร่อยพร้อมกับ Hanabishi รับประกันตลอด3ปีเต็มอยู่คู่กันไทยมากว่า30ปีนะครับหาซื้อได้ตามออนไลน์ Hanabishi เลยนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาร้านนี้ครับนี่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ไม่ใช่อันนั้นหน้าทองแต่นี้บะหมี่เนื้อทองเจ้าของร้านก็หล่อไม่เบาแล้วนะเดี๋ยวเราไปคุยเขาดีกว่าเห็นเขาบอกเปิดร้านเองเรียนเองทำเองบะหมี่เนื้อทอง คลิปนี้สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้า Hanabishi คุ้มค่าปลอดภัยใช้ได้นานกว่ารับประกันการใช้งานตลอด3ปีเต็ม เรามาคุยกับเจ้าของร้านบะหมี่เนื้อทองกันหน่อยนี่ครับพ่อค้าปูไม่ต้องงงครับชื่อปูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมถึงมาใช้ชื่อนี้
ก็เราเป็นคนที่แบบชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับต้องเท้าความก่อนแล้วก็คือเราอยากทำอะไรที่มันแตกต่าง จากชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็คือคำว่าเนื้อทองเนี่ยมันมาจากเนื้อโกเบของเราที่เราใช้เป็นวัตถุดิบหลัก
ครับ
รวมถึงน้ำซุปที่มันเป็นสีทองด้วยแล้วก็ทุกๆอย่างในองค์ประกอบของร้านเราตั้งใจทำและหวังว่าแบบมันจะมีค่าสำหรับเราและสำหรับลูกค้าที่แบบเข้ามาเมื่อก่อนทำร้านวัสดุก่อสร้างครับ ไม่ชอบครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเลยชีวิตไม่มีค่าเลยพอทุกวันที่ลงมาทำงานก็จะ เกิดอาการซึม
แต่พอย้ายมาทำอาหารปั๊บ
รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามาก
alert เลย
<laughs> alert มากและเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเลยครับพี่ตี๋อ้วนครับมีไปแข่งรายการซึ่งเป็นรายการทางช่อง
alert เลย
7 นะครับชื่อรายการ
อ๋อ
The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บซีซั่น1ครับ
แล้วร้านของคุณทำไมถึงได้มาทำร้านแนวนี้
ก็เป็นร้านบะหมี่เนื้อแต่เราจะพยายามให้ลูกค้าเข้าถึงง่ายหน่อยในแบบ ในคำว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ใช่แต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ครับ
ใช่แต่เราก็จะมีแบบหม้อไฟและอาหารรสชาติที่มันแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปครับใช่ซึ่งหาทานได้ยากสูตรผมมีปรึกษากับเชฟเชฟก็ไปถอดสูตรมา จากจีนแล้วก็แบบเอามาทำแล้วก็มาปรับสูตรเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ผมมั่นใจว่าน่าจะ 100% แล้วลงตัวแล้วใช่ครับพี่
ลงตัวแล้วลงตัวแล้วลงตัวแล้วนะฮะ
ในส่วนของภาพข้างบนข้างหลังเราเนี่ยครับก็จะเป็น วัฒนธรรมการทาน
อ่า
ของอาหารทางภาคทางประเทศจีน
อ่า อ่า
นะครับแล้วเราพยายามสร้างความแตกต่าง
อ่า อืม
จากร้านก๋วยเตี๋ยว ธรรมดา หรือว่าก๋วยเตี๋ยวตามท้องถนนทั่วไปของประเทศไทยอะครับ
ให้ไม่เหมือนว่างั้นเถอะ
ให้มันมีความแตกต่างใช่ครับเอกลักษณ์ของร้านก็จะเป็นน้ำซุปสีทองนะครับหอมมากๆครับซึ่งชื่อภาษาจีนของเราเนี่ยก็แปลเป็นไทยว่าหอมไปไกลนะครับซึ่งแบบน้ำซุปหอมมากๆและเราไม่ได้หอม
อ่า อ่า ครับ
เน้นไปที่สมุนไพร
ครับ
มากจนเกินไปแต่เราเน้นที่เนื้อกลิ่นของเนื้อจริงๆ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ความแตกต่างก็อาจจะเป็นที่ ซอส XO ด้วย
อืมอืม
ที่ไม่มีในไทยแน่นอนที่เอามาใช้กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม ทีนี้เขาบอกว่าร้านเนี่ยคือใช้เนื้ออยู่แค่สองส่วนเอง
เป็นโกเบกับล่องซี่โครงครับจริงๆใช้มาเยอะมากครับและสุดท้ายเนี่ยเราฟังเสียงจากลูกค้าดีกว่าเราก็เลยปรึกษาลูกค้าหลายๆคนจนมาจบที่เป็นโกเบอย่างเดียว
เออ อืม อืม
ก็จริงๆแล้วมีหลากหลายเมนูครับพี่ตี๋อ้วนครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่เราเน้นไปทางบะหมี่เนาะเพราะว่าบะหมี่เรามีเอกลักษณ์เฉพาะก็คือเป็นเส้นฝอยทองเส้นเล็ก
อืม อ่า อ่า แล้วมีไข่
ใช่ครับไข่เราใช้ไข่เยอะมาก
อ่า อ่า
ใช่แล้วก็จะมีบะหมี่แบน
อ่า
แล้วก็เส้นเล็กครับเรามีแค่3เส้นนี้เท่านั้น
พอนั่งคุยคุยไปเหลือบเห็นเมนูข้างหลังอันนี้เป็น special เหรอครับ
ใช่ครับเป็น special menu มีตลอดครับ
มีตลอด ไหม ชื่อเมนูว่า
บะหมี่พ่อค้าปูครับก็ในชามนี้นะครับ feel ที่ผมออกแบบมาก็จะเป็นคล้ายๆราเมงของญี่ปุ่นครับ
อ่า
ซุปกระดูก หมูสีขาวแต่ของเราเป็นกระดูกวัวก็จะคล้ายๆราเมงทงคตสึราเมง
อ่า
ใช่ครับซึ่งน้ำซุปจะมีความ
อ๋อ
creamy
เริ่มชามเท่าไหร่ฮะ
85 บาทครับพี่ตี๋อ้วนครับ
85 บาทแล้วมีเมนูอะไรที่เป็น signature บ้าง
จริงๆแล้วก็จะมีเป็นหม้อไฟครับ
หม้อไฟ
หม้อไฟของเราจะมี2แบบเป็นหม้อไฟเนื้อทองซึ่งแบบความร้อนจะลงตัวคงที่แต่
อืม
ที่ลูกค้ามาทานประจำเนี่ยจะเป็นหม้อไฟลวกจิ้ม
อ่า
ซึ่งเราจะเสิร์ฟพร้อมเตาแก๊ส
วันวันต้องตุ๋นเนื้อใช้เวลานานไหม
ใช้นานมากครับ
เดี๋ยววันนี้มีกระทะไฟฟ้านะสีดำของ
ใช่ครับ
Hanabishi ฝากไว้ให้ใช้หนึ่งเครื่อง
โอ้ โหได้เลยครับพี่ตี๋อ้วนขอบคุณมากๆเลยครับ
คุณเอาไว้ตุ๋นเนื้อโกเบอะไรต่างๆมันช่วยทุ่นแรงประหยัดค่าไฟได้ด้วย
อืม
ร้านดีๆอย่างนี้อยากสนับสนุนก็เดี๋ยวผมให้กระทะไปใช้หนึ่งเครื่องเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องขอชิมก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปชิมเนี่ยร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิด 10:30 ครับจนถึง
ถึง
สองทุ่มครึ่ง ครับหรือแล้วแต่ของจะหมดที่ตั้งร้านอยู่เส้นถนนพรานกพุทธมณฑลสาย4ครับ
อ่า พุทธมณฑลสายสี่
อยู่ ข้างๆกับ ซอยบางพรม41ครับ
มีอะไรอยากฝากตอนท้ายไหมครับ
ก็อยากให้มาทานกันเยอะๆครับผมเพราะว่าแน่นอนครับตั้งใจมากครับตั้งใจที่อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านได้มารับสิ่งที่ดีๆกลับไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการทานหรือว่ารสชาติ ก็เราใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็สดที่สุดนะครับ
แวะมาครับเขาตั้งใจนะครับคุณผู้ชมให้ร้านนี้เป็นร้านที่จะเป็นที่นิยมชมชอบและแตกต่างจากบรรดาบะหมี่เกี๊ยวหรือบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไป
ครับ
มาลองดูครับบะหมี่เนื้อทองครับ มาแล้วครับนี่คือความตั้งใจจากพ่อค้าปูพ่อค้าที่ชื่อปูนะฮะแล้วร้านนี้ก็จะมีเนื้อแค่2แบบก็คือโกเบนะครับกับร่องซี่โครงแล้วก็จะเป็นหม้อไฟแบบนี้ก็ได้นี่ผมให้ดูน้ำซุปก็ก่อนโอ้โหนี่ เหมือนที่เขาพูดเลยสีทองแบบนี้ และนี่ฮะก็จะมีเป็นแบบข้าวหน้าเนื้อตุ๋นมานะแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็ให้เราราดน้ำซุปลงไปได้ นี่ราดน้ำซุปไปน้ำซุปน่าจะตัวเดียวกันนี่ครับเอาน้ำซุปราดไปก่อนนี่ผมราดบนซอส XO เห็นไหมครับนี่ซอส XO เริ่มแตกแล้ว นี่เป็นข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเขานะนี่ตัวนี้ เนื้อมันดีอ่ะ กินแล้วมันอร่อย นุ่ม เนี่ย แล้วพอมีทุกเนี้ยใส่ผักไป สบายนางครับที่นี่ก็จะไม่มีเอ็นนะเป็นสบายนางนี่แล้วก็น่องลายนี่น่องลายแล้วก็นี่เนื้อใบพายในระหว่างรอนี่คุณผู้ชม เราย้อนมาที่ตัวนี้นี่บะหมี่เนื้อทองนี่เห็นไหม นี่บะหมี่ฮ่องกงเลยอ่ะ มันเป็นแบบหมี่ไข่เส้นเล็กฝอยทองเงี้ยเนาะนี่บะหมี่ฮ่องกงเลยอ่ะ แล้วก็สไตล์จีนฮ่องกงทานกับเนื้อโกเบอย่างงี้ ฉ่ำวาวคุณผู้ชมอร่อย ตัวนี้จะออกแนวราเมงนะ น้ำเหมือนทงคัตสึเลยก็น้ำทงคัตสึเลยนะเนี่ย อันนี้ออกสไตล์ราเมงทงคัตสึ เขาทำได้เหมือนราเมงเลย เพียงแต่ว่าเส้นเขาอาจจะไม่ใช่ เส้นอาจจะเล็กหน่อย แต่ตัวเนื้อและน้ำซุปดีมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวเลยนะน้ำซุปเขาเนี่ยคือซดได้เลยมันกลมกล่อม น้ำซุปดีจริงๆยอมรับน้ำซุปอร่อยมากนะครับแล้วก็จะกินแบบว่าราเมงก็ได้จะกินแบบบะหมี่จีนก็ได้จะกินแบบหม้อไฟก็ได้จะกินแบบข้าวหน้าเนื้อตุ๋นก็ได้ ครบเลยใครที่ชอบเนื้อโกเบต้องแวะมานะครับบะหมี่เนื้อทองฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ลองแวะมาชิมดูครับคุณผู้ชมบะหมี่ก็ดีเนื้อก็อร่อยนะครับร้านนี้นะครับไม่ผิดหวังพ่อค้าตั้งใจมากนะคุณปูนะครับชื่อร้านว่า
บะหมี่เนื้อทองครับพี่ตี๋อ้วนครับอยู่เส้นถนนพานนกพุทธมณฑลสาย4ครับข้างๆจะติดกับซอยบางพรม41ครับเปิด 10 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งครับหรือแล้วแต่ของจะหมดครับพี่ตี๋อ้วนทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุด
วันนี้เราก็มีกระทะไฟฟ้าจาก Hanabishi นะครับมั่นใจใช้งานได้อย่างปลอดภัยอยู่คู่คนไทยมากว่า30 ปีรับประกันการใช้งานตลอด3 ปีเต็มหม้อทางร้านไม่ใช้1เครื่องนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวเราไปติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยครับคุณผู้ชมตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วร้านนี้ต้องมาลองครับบะหมี่เนื้อทอง